เรานั่งมองใบไม้หล่น เลยนึกขึ้นได้ว่า น่าจะเอามาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณอยากรู้แล้วใช่ไหม มาดูกันเลยค่ะ ว่าเราเอาใบไม้มาทำอะไร ฮั่นแน่ คุณคงรู้แล้วสินะว่า แอนแอนจะเอาใบไม้มาทำอะไร อ้าว ดูกันต่อเลยค่ะ และนี่ก็คือวิธีการทำของเรานะคะ รวดเร็วทันใจ แล้วจะออกมาสวยหรือเปล่าเนาะมาดูกันต่อเลยค่ะ คุณจำไว้นะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ที่คุณจะทำตาม คุณไปเก็บใบไม้ ที่มันหล่นมาใหม่ๆเลยนะคะ ใบที่หล่นมานานแล้ว ไม่เอานะคะ เพราะว่ามันกรอบ ถ้าใบไม้ที่เพิ่งหล่นจากต้น มันจะมีความนุ่มนวลของใบอยู่ ก็จะทำให้เรามาม้วนกลีบได้ง่ายค่ะ นี่คือเทคนิคดีๆ คุณจำไว้นะคะ เมื่อคุณได้ใบไม้ใบอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็มาพับตามเราได้เลยค่ะ แล้วก็มาติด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 เรียงกันไปรอบกระทงเลยค่ะ เป็นชั้นๆ แต่ครั้งนี้ก็เราจะทำทั้งหมด 5 ชั้นค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ใบไม้มันหล่นเยอะเลย ใบไม้ที่เราเก็บมานี้มีชื่อว่าใบพยุงค่ะ เพื่อนๆมีใบอะไรที่แถวบ้านเพื่อนๆมีก็สามารถเก็บเอามาทำได้เช่นกันนะคะ การพับกลีบของใบไม้ก็ไม่ยากค่ะ พับริมซ้ายริมขวามาเกยกันเท่านี้เองค่ะ เราก็นำมาติดได้เลย ส่วนการติดถ้าเราไม่ถนัด เราก็คว่ำกระทงลงเลยค่ะ ก่อนที่เราจะคว่ำกระทงนะคะ เราหาอะไรมาลองตรงข้างล่างก่อนนะคะ เพื่อที่ให้กลีบนั้นไม่ถึงพื้น เดี๋ยวกลีบใบไม้ของเราจะเละก่อนค่ะ เทคนิคการติดกลีบแบบนี้ก็จะช่วยให้คุณนั้นสามารถติดกลีบกระทงได้ง่ายมากเลยค่ะ จำไว้นะคะ กดติดตามแอนแอนไว้นะคะ เวลาแอนแอนมีคลิปใหม่ๆ คุณก็จะได้เห็นก่อนใครๆเลยค่ะ เราสร้างคุณค่าของใบไม้ให้เกิดขึ้น จากใบไม้ที่มันร่วงลงสู่พื้นดิน แต่มันยังไม่ทันย่อยสลายเป็นปุ๋ยนะคะ เราก็สามารถเก็บเอามาประดิษฐ์ประดอย เป็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างสวยงามเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าเราจะเอามาทำกระทง หรือจะเอามาทำช่อดอกไม้ต่างๆนานา เราก็สามารถเอามาทำได้เช่นกันนะคะ ส่วนดอกไม้วันนี้ที่บ้านของแอนแอนมี แต่จำชื่อไม่ได้ว่ามันคือดอกอะไร ถ้าคุณรู้จักชื่อดอกไม้ชนิดนี้ที่แอนแอนเอามาประดับกระทง ช่วยคอมเมนต์บอกแอนแอนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ